สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเอ่ย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดงทานตะวันนะคะ ดงทานตะวันนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าไร่ ไร่นาที่ใช้สำหรับการปลูกดอกทานตะวันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆ ว่าแต่จะเป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวสาลี่นะคะ ต้นข้าวนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพืชอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเขาจะใช้พืชตัวไหนในการลงแปลงนะคะ เพื่อทำการศึกษาทดลอง แล้วก็ทำการปลูกเพื่อการขยายพันธุ์ต่างๆนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เรามาดูเราก็จะทำให้เราได้ทราบว่าการเกษตรนะคะ เป็นชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นทางรอดของมนุษย์ ดังนั้นถ้าผืนนาของเราหรือผืนดินของเราเนี่ย เราต้องการที่จะสร้างนะคะ ให้ผืนดินทุกตารางนิ้วของเราเนี่ยมีพืชนะคะ ที่สามารถรับประทานได้ ใช้ประโยชน์ได้ ใช้รักษาได้นะคะ ในครัวเรือนของเราเองเนี่ย น่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แหล่งอาหารนะคะ ที่สา ที่เราสามารถสร้างได้เนี่ย มันน่าจะสร้างมูลค่านะคะ สร้างความตื่นเต้น แล้วก็สร้างเรียกว่าใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ได้อีกทีหนึ่ง ดังนั้นการที่เราลงมาศึกษาพื้นที่ตรงนี้ สิ่งที่ทำให้เราเห็นนะคะ หนึ่ง พื้นที่ของเรามีคุณค่า สอง นะคะ การที่เรานำมานำพืชในการลงดิน แล้วก็ปลูกแล้วก็ดูแลเขา สิ่งที่ขาดไม่ได้นั้นนั้นก็คือปุ๋ยและก็น้ำนั่นเอง และผู้ที่จะได้รับมรดกนะคะ ทางการปลูกตรงนี้ก็คือตัวของเราเองนั่นเอง ดังนั้นวันนี้อาจารย์นำพาทุกท่านนะคะ ได้มาชมสวนของดอกทานตะวัน ก่อนที่เขาจะดอกของเขาจะใหญ่ แล้วก็จะกลายเป็นผลิตผลต่อไป ตอนนี้ก็จะเป็นในลักษณะของดอกก่อนเนาะ ดอกสวยงามสวยงามนะคะ แล้วก็วันนี้ลงมาก็ดีใจมากนะคะ แล้วก็มีความสุขมากนะคะ